งินกินข้าวเดะนี่
บ่มี นี่คันบ่ได้เงินแจกก็คือ
แม่น
ตายแห้งดากโกนอีหลีพี่น้องเอ้ย บ่ได้ทิปพอบาทพี่น้อง ลำสองมื้อมานี่ ลงกรุงเทพมานี่ ตาหลิโตนคือหยังนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พระเอกฟิล์มได้ซาวบาทก็เลยว่าสิแบ่งกันคนละสิบบาท
แล้วเราแต่งเงาะคือจั่งใดเนาะ
ขอบคุณบอสที่เพิ่นแจกเงินมื้อนี้เด้อ
ไปอาบน้ำแล้วบ่
พอได้ซื้อข้าวกินมื้ออื่น
คือมีน้อยแท้ เรื่องหยังวะ
ไปนอน
เราเจอกันอยู่นู่นแหละ
ขอบคุณที่มารุมถ่ายผมนะครับ ทุกๆช่องเลยนะครับ ผมปะโอ้ดีใจมากเลยนะ
ฮะ ศิลปินดังนะครับผม
ศิลปินดังครับเชิญเชิญเลยครับผมเดี๋ยวต่อแถวกันยาวนะครับ
ฮอตดีทวีศักดิ์ครับผม
เชิญเลยครับ
หยังเนาะบัด
จ้า ไป
หกสี่ร้อยคูณร้อย
เอาไปหมุนเอาเด้อเนี่ยเด้อใครฮอดมือแล้วเด้อหนึ่งซีเด้อซื้อเด้อหนึ่งซีเด้อพี่ฟิล์ม จะหาซื้อเลขเด้อสัก
ครับ
รวมคนละสองร้อยบาทนะครับ ถือว่าเป็นค่าขนมโอ้ซื้อกับเขาวก๋วยเตี๋ยวเด็ด หกสวยอยู่เลย หก วันนี้หลอนน้ำเพื่อนน้องวิดีโอ
ต่อชีวิตแล้วพี่น้องครับ ต่อชีวิตแล้ว หลังจากลำสองมื้อบ่ได้พอบาทครับ ต่อชีวิตไปอีกหลายวัน
เอากล้องกัน เอากล้องแล้ว
อีเตอร์เดะ
เปิดหาไม่อย่างไม่ถึงล่าง
อ๋อมันขึ้นลังเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ ต่อชีวิตขอบคุณบอสที่แจกนะครับ เสี่ยนนท์หนึ่งร้อย แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งครับ ขอบคุณหลายๆครับ
หมดยังผู้อยู่เบื้องหลังมาเลยครับคอนวอยมาเลยครับคอนวอยมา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 ผู้อยู่เบื้องหลังเชิญเลยครับเชิญคิวมาเลยนะครับ แล้ววันนี้ไปถึงขอให้แบบถ้าติดตั้งได้ก็ลุยเลยนะครับเราจะติดตั้งตั้งแต่หัวค่ำครับเช็คระบบนะครับเช็คระบบไฟ ระบบแสงสีเสียงนะครับเพื่อผลงานนะครับเพราะว่าค่ำนี้ช่างไฟก็จะมาแล้วนะครับจะมาเช็คระบบกันเพิ่มเติมนะครับ
เอามาใส่อีก มันใหญ่บ่
กุญแจรถอยู่แล้วแบบฟิล์มบอก
หิ้วเกิบล่องพี่น้อง โอ้โอ้ เกือบดาวเทียมเข้ากล้อง หลังจากเสร็จงานแล้วนะครับ แล้วก็สิไปหาอาบน้ำพี่น้อง พู้นย่างไปอาบอยู่อั่นฝั่งสะพานฝั่งทางพู้นครับ มีห้องน้ำฝั่งพู้นครับ